เป็นใคร
เป็นใคร
เป็นเป็นเมียเป็นเมียของหม่อมจันเอาอะไรวะ
เฮ้ย เป็นไอ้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 เปียก
ตายเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ตาย
ไอ้เปียก
อีเปียกคือเปียกดึงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เปียกมา
ไอ้เปียก
ไป
มึงตัวกระเปียกเดียวเนี่ย มึงมีเมียแล้วไง
เออ
เฮ้ยมึงมีเมียเนี่ย มึงทำเป็นแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวมันอยู่สองคนมันก็เป็นเองนั่นแหละ
จริงเหรอวะ
เออ
เออถ้ามึงพอทำเป็นมึงมึงมึงสอนกูบ้างดิ
ว้าย มึงพูดนะ
เออ
เดี๋ยวมึงก็เจอของจริงสักวันหนึ่ง ไม่อยากเจอของจริง
อยากเจอของจริง อยากเจอของจริงว่ะ
มึงตายได้ยังไง
โอ้ย ถึงตายเลยเหรอ
เออ แต่วัวจริงคือมึงอุ๊บ
อะไรอะไร
โอ้กิกฟันมึงอะน่ะ